โดยนักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาวิชานาฏศิลป์และศิลปะการแสดง
เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมา สาขาวิชานาฏศิลป์และศิลปะการแสดง คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ได้จัดโครงการการนำเสนอผลงานสร้างสรรค์ทางนาฏศิลป์และศิลปะการแสดง Dance and Drama ขึ้น ณ ห้องประชุมจันทร์ประภัสชั้น 5 อาคารสำนักงานอธิการบดี โดยมีท่านอาจารย์ราเชนเหมือนชอบ คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มาเป็นประธานในการเปิดโครงการในครั้งนี้ มีคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิและนักศึกษาสนใจเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก การแสดงในครั้งนี้มีการแสดงทั้งสิ้นจำนวน 4 ชุดจากนักศึกษา 28 คน ซึ่งเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาวิชานาฏศิลป์และศิลปะการแสดง ซึ่งนักศึกษานอกจากจะได้รับโอกาสแสดงผลงานและศักยภาพจากการศึกษาค้นคว้าแล้ว นักศึกษายังจะได้ใช้ความรู้ความสามารถที่สั่งสมมาตลอดที่ทำการศึกษาอยู่ภายในมหาวิทยาลัย ซึ่งถือเป็นการปลูกฝังให้นักศึกษามีจิตสำนึก มีอุดมการณ์ในการทำงานต่อไปในอนาคตอีกด้วย
สำหรับการแสดงผลงานของนักศึกษาสาขาวิชานาฏศิลป์และศิลปะการละครในวันนี้ก็
ผมว่าถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ในเชิงเรื่องของ การออกแบบหรือการดีไซน์ที่สถาบันปี 3 ที่อาจารย์ด้วยนะครับก็ต้องนึกถึงเรื่องการ
เป็นส่วนหนึ่งของการวิจัยทางนาฏศิลป์นะครับวันนี้ก็ได้เห็นการแสดงทั้ง 4 ชุดของนักศึกษานะแล้วก็ต้องบอกว่า
choreography content หรือเนื้อหาของงานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องเรื่องของ artistic
เป็นผลงานที่น่าภาคภูมิใจ และก็ขอชื่นชม
อันนี้เป็นสิ่งที่ต้อง
ทั้งคณาจารย์และนักศึกษาของนักศึกษานะครับ
สำคัญมาก ตรงนี้ ในทุกๆการแสดง
การแสดงทั้ง 4 ชุดในวันนี้
มีคละสัดส่วนกันไปนะแต่ว่าอยากจะให้ลงรายละเอียดตรงนี้
ก็จะเห็นว่าเป็นการแสดงที่ ค่อนข้างจะสอดคล้องกับยุคสมัย
เยอะๆนะครับเพราะว่าเมื่อเราออกแบบ
ซึ่งเราเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะฮะก็จะมีการประยุกต์การแสดง
จากสิ่งที่เราศึกษาแล้วเนี่ย
มีทั้งของไทยเองเป็นการแสดงของไทยภาคอีสาน
ดีๆเนี่ยงานมันจะออกมาน่าสนใจมากหลายๆชุดคือทุกชุดมันมีความน่าสนใจ
นะการแสดงของ
ของแต่ละชุดทั้งหมดนะฮะ
จีน แล้วก็ไป มีการแสดงที่เป็นชุดของทาง
อันที่สองสิ่งสำคัญตามมาคือเรื่องของ communicate คือการสื่อสาร
ศิลปะทางใต้ทางอินโดนีเซียทางอินเดียลักษณะนี้ผมก็ดูไม่เป็นนะครับก็
นะครับ อันเนี้ย สำคัญมากๆเลยคือว่า
ต้องขอชื่นชมนะครับ
ยังไงซะงานเราก็ต้องสื่อสารเพื่อให้คนดูเกิดความเข้าใจว่าเรากำลังจะบอกอะไรและที่สำคัญคือมันต้องตอบโจทย์
แล้วก็เชื่อว่า ผลงานที่เกิดขึ้นจากการ สร้างสรรค์ของนักศึกษาในครั้งนี้ก็จะเป็นผลงาน ชิ้นสำคัญที่จะนำสู่สายตา
ของ
ประชาชนทั่วๆไปนะทั้งภายในมหาวิทยาลัยและก็นอกมหาวิทยาลัย
ชิ้นงานที่เรานำเสนอของอาจารย์เพราะตรงนี้จะเป็นส่วนที่ทางคณาจารย์หรือว่า
เราขอชื่นชมแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมา
กรรมการภายนอกอย่างพวกผมเนี่ยมาตรวจสอบเพราะพวกผมจะไม่
ร่วมชมและเป็นกำลังใจให้กับนักศึกษาในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ได้ทราบกระบวนการหรือว่าทั้งหมด เรามาดู
วันนี้นะคะก็มีความยินดีค่ะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาแสดงงานผลงานวิจัยของพี่ๆปี 4วันนี้ค่ะ ก็ได้อะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ได้เรียนรู้เวลาเราจะไปทำวิจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเราต้องค้นคว้ายังไงอะไรอย่างเงี้ยก็แบบถามแล้วก็ปรึกษาพี่ค่ะ แล้วก็ วิจัยกลุ่มนี้นะคะ ก็เป็นชื่อวิจัยเทพเพียรหวานค่ะ เป็นเกี่ยวกับงิ้วกับโขนเอามาผสมผสานกันค่ะ เพราะว่าที่มหาลัยจันทร์เกษมก็มีโขนผู้หญิงอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็ไปศึกษาหาค้นคว้าเกี่ยวกับ งิ้วค่ะที่วัดมังกร ก็ได้มาแล้วก็เอามาผสมผสานรวมกันค่ะ แล้วก็คิดท่าขึ้นมา แล้วก็ชุดแล้วก็ออกแบบเองอะไรเองหมดเลยค่ะ
รู้สึกภูมิใจมากที่ได้รังสรรค์ เกี่ยวกับเรื่องของอีเหนาศิราภรณ์ของอีเหนาทั้ง 4 ตัวค่ะ ก็รู้สึกประทับใจค่ะว่าวันนี้เราก็ทำได้เต็มที่แล้วค่ะ